โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวของ ถนน ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับที่เราสามารถใส่เกียร์2แล้ววิ่งได้ทั่วทุกพื้นที่เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนครับก็คลิปนี้อาจจะมีเสียงลมรบกวนเข้าไมค์นะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับว่าทำไมถึงเขาไม่ซ่อมแซมสักที ทำไม เขาไม่ยอมปรับปรุง ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับหรือว่างบไม่มีก็ทุกคนที่ ความเห็นยังไงก็ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางช่องเราได้เลยนะครับ โปรดดูคลิปให้สนุกนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะพาทุกคนไปที่ที่มันจุดพีคเลยนะครับที่มีหลุมซึ่งรถใหญ่ ไม่สามารถที่จะ หลบมันได้เลยนะครับจำใจต้อง ยอมจำนนลงหลุมนั้นไปนะครับแต่ตรงนี้เกือบโดนแล้วครับเป็นไงครับนี่แค่น้ำจิ้มนะฮะทุกคนก็ผมไม่อยากจะเปิดเสียงบรรยายผมจริงๆนะครับเพราะว่าเสียงมัน ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะเพราะผมไม่ได้ใส่ไมค์ไปด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะบรรยายไปอย่างนี้แล้วกันนะครับช่วงไหนที่เปิดเสียงได้ผมก็จะเปิดให้ทุกคนนี่ครับอีกหลุมหนึ่งนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปกอไปตอนจุดพีคกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน ไปเลย แล้วก็ได้ขับมาสักระยะหนึ่งนะครับผมไปเจอ125คันนั้นโอ้ มันช่างขาวซะเหลือเกิน กูหมายถึง125นะ
เฮ้ย ใช่เหรอ สาบานให้ตายเหอะ
โอเคโอเคเข้าเรื่องนี่ครับโค้งมาครับเจอหลุม หลบเกือบตกทางนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องขับไปนี่แค่ยังไม่ถึงจุดพีคนะครับทุกคนก็ผมได้เจอหลุมอันขนาดใหญ่แล้วนะครับก็ขับไปเรื่อยนะครับเราจะเข้า ทางเขตนะครับเพราะผมไม่เข้าอีกทางหนึ่งนะครับผมกลัวตำรวจนะฮะโอเคนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะครับซึ่งผมไม่พูดสถานที่อะไรมากนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะรู้ดีนะฮะก็ผมจะได้ขับไปเรื่อยๆนะฮะไป แมนแปนแปนแปนได้มาเจอไอ้หนุ่มหล่อ แอคใส่ผมด้วยนะครับทุกคนพีซีคันเมื่อกี้นะฮะก็ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปทาง โรงงานไหนไม่รู้นะครับดูเอาเองนะครับทุกคนไปครับกอไปเลย แล้วครับท่านผู้ชมผมตอนนี้ผมก็ได้มุ่งหน้ามาถึงโค้งนี้แล้วนะครับใกล้จะถึงจุดพีคที่ผมว่าแล้วนะฮะ ก็ตามรถคันการไฟฟ้าไปนะครับผมนี่ครับลงหลุมมาแล้วครับมีหลุมแล้วครับ มีหลุมไม่เห็นครับ นี่ครับแพนกล้องไปเลยนะฮะกระบะคันนั้นครับทำยังไงครับไม่รู้หลบซ้ายหลบขวาผมไม่ได้มองนะฮะ ไปต่อครับ นี่ฮะ โอ้ รถพ่วงปวดหัวเลยครับบอกรถพ่วงปวดหัวเลยนะฮะ โอ้ นะฮะไปต่อครับ ดูครับตรงนี้ครับ เกือบลงใสอะครับผมทุกคนนี่ครับนี่ครับ โอ้โอเย่โอเย่โอเย่ หลุมลึก8 ศอกนะฮะทุกคน ใครที่ล้มแล้วแถประมาณ8 เมตรได้นะครับทุกคน โอ้ แม่ นะครับผมใส่เกียร์2อยู่เลยนะครับเนี่ยตอนนี้นะฮะ ไปตอนนี้ก็กำลังจะเข้าจุดพีคนะฮะ นะครับตอนนี้ผมก็ขออนุญาตเปิดเสียงนะครับเพื่อให้ทุกคนได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นนะครับว่า
เรื่อยๆ
เสียงไฟเบอร์ของผมเมื่อ
เดี๋ยวมาดู
สัมผัสกับหลุมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาเจอกระบะคันขาวคันนี้นะฮะช่างมันเรือไปก่อนดู
มันจะเป็นยังไงนะครับเสียงมันดังมากนะครับดังกว่าท่อผมอีกนะฮะทุกคนก็ นั่นแหละครับ หยอดลูกระนาดไปทีหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะวางลูกระนาดอะไรไว้เยอะแยะนะครับสงสัย หน่วยงานเขาชอบดนตรีไทยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ดูไปก่อนนะครับ ลงเกียร์รัวๆผมบอก
ไปตอนนี้กลับถึงจุดพีคแล้วครับนี่ครับผมเริ่มมาแล้วครับหลุมเริ่มมาแล้วฮะผมว่านาซายังงงครับ สงสัยนาซาอาจจะแบบยังไงล่ะมาผิดนะครับ
ต้องลงมาเกียร์สองเกียร์
คิดว่าดาว นะครับ ก็ไปกันต่อครับทุกคนอย่าพูดมากนะครับป้าขายไก่ย่างอย่างสมถะมากนะฮะ
โอ้โห
นี่ครับ
ดูตรงนี้ไอ้สัตว์ดูตรงนี้
หยอดไปทีนึงนะฮะ ก็ นั่นแหละปกติไฟเบอร์ผมจะแน่นๆเลยนะครับมาวิ่งในเขตได้1เดือนนะครับทุกคน สภาพอย่างที่ทุกคนได้ยินกันเลยนะครับ ดูครับหยอดไป
เดี๋ยวผมจะพาวนกลับมาอีก
หยอดไปนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงงานพ่นสีแล้วนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ไปต่อนะครับทุกคน
ดู เลยตรงโรงงานฟอร์เวิร์ดอะ
นี่ครับ อันนะฮะ
จุดพีคเลยแหละ
อันแน่เนี่ยครับตรงนี้ครับก็เป็นสี่แยกมรณะนะครับ
มึงเอา 10 ล้อมาดริฟเล่นนี้เหรอ ไม่เป็น
ไม่รู้ว่าหลุมจะเยอะไปไหนนะครับเหมือนว่าเอา10ล้อมาดิฟเล่นนะฮะ ประมาณนี้นะครับทุกคน
โอ้โห
นี่ครับทุกคน ปวดหัวเลยครับทุกคน ขับแบบอารมณ์ดีนะครับมาขับในเขตแล้วแม่งหงุดหงิดชิบหายนะครับทุกคนยิ่งเมาค้างมาด้วยกูไม่หลบนะฮะ
คืออยากรู้ว่าหน่วยงานไหนดูแลครับตรงนี้ บอก ตรงนี้เกียร์ ลูกน่าจะ
นะครับผม
กั้นแม่งเกียร์
นะครับทุกคนก็หลังจากนี้นะครับผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับอยากจะให้ทุกคนฟังกันแบบเรียวๆนะครับทุกคนกลัวทุกคนจะรำคาญเสียงของผมนะฮะ
เลย
<laughs> นะครับผมก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์กับ
ต่อโอ้โหแบบนี้
ใครที่มีความเดี๋ยวกูพูดใหม่ใครที่มีความ <laughs> คิดเห็นยังไงกับถนนสายนี้นะครับเส้นนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างช่องผมได้เลยนะครับเปิดให้ ใครอยากด่าอะไรด่ามาเลยครับไม่ใช่ด่าผมนะด่ามันนะครับด่าที่มึงไม่ซ่อมมาฮะทุกคน
นี่ครับดูตรงนี้นะดูครับ
นะครับดูดิครับดูเลยครับดูระหว่างวิ่งมานะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเอาแบบไฟเลี้ยวหลุดกันเลยนะครับผม
กันนะครับน้อง
เส้นนี้นะครับก็ไป
ๆดู กระบะแบบ
เดี๋ยวทุกคนไปดูกันเรื่อยๆนะครับดูข้างหน้าดูหลุมข้างหน้า
เนี่ยหลบ
ดูดิ
ข้ามเลน
ผมหลบจนแบบจะเกือบชนเกาะกลางถนนนะครับ นะครับทุกคนนะครับเป็นไม่ได้ลงเดินดีกว่านะครับทุกคน
ดูดิ
โอ้โหคันหน้าผมก็ลูดไป 800 กว่าหลุมแล้วนะครับไป
ดูตรงแล้ว
ทุกคนไปดูคลิปกันจริงๆกันเลยนะครับทุกคน Let's go จุ๊บๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ
ไอ้ที่ ดู โอ้ย มาพอดีมาผ่านหัวไปเลย ดาวอังคารดาวไทย โหดมากครับ โอ้โหไม่โดนหรอกโอ้โหไม่โดน โอ้เสียวหลังมาครับผ่านโค้งที่ไร ดีได้ดีครับมาเรียกเอาเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีดีแล้วนะครับถ้ามันมี นะครับ ผมยังไม่ได้ไปพาไปหน้าเขื่อนนะครับมันมีแค่คลิปนะครับทุกคน หน้าเขื่อนคือเข้าใจก่อนเขาพาไป บอกว่า อย่างที่ผมบอกครับเกียร์สองอยู่หน้าเขื่อนมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ โอ้ใจเย็น ตายแล้ว ข้างหน้าใจเย็น ดูเหลือนะ ทุกคนโอ้ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูเลยนะครับ หัวหมาตีมาไงไม่รู้ นะครับรถผมไฟเบอร์จากแอคชั่นนะฮะไอ้สัส วิ่งในเกียร์เดียว เรียบร้อยฮะ น็อตหลวมหมดอ่ะ มาแล้ว เหลือ ก็นะครับหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบก็ขอให้ท่านทำอยู่นะ ดูอย่าง ว่ากระทอนนะครับ ว่ากระทอนนี่แม่งโคตรสะอาด เข้าไปครับโคตรสะอาด โคตรดีครับ ลูกระนาดไม่มีนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำลูกระนาดไว้ทำไม แต่ไม่ชอบตีใส่หรอก เดี๋ยวว่าจะคลิปนี้ลง เฮ้ยยายไปขอเลี้ยวก่อน ยาย ยายเข้าไป นี่ครับขนาดตรงนี้ยังเละเลย ทางที่เห็น ไม่ได้
โอเคนะครับก็คลิปเมื่อสักครู่นี้นะฮะผมก็พาทุกคนไป ดูถนนที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับทุกคน ก็นั่นแหละ นะฮะ ก็คือที่ผมบอกนะฮะว่าเดี๋ยวถ้าทุกคนชอบใจคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอีกนะครับจะได้รู้ว่าเกียร์2ถึงหน้าเขตเนี่ยเป็นยังไงนะทุกคน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตไปตัดคลิปนี้ลงให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับผมทุกคน ก็รู้สึกยังไงกับถนนเส้นนี้ทุกคนสามารถคอมเมนต์ และช่วยกันแชร์ไปถึง หน่วยงานที่รับผิดชอบ หน่วยงานที่รับผิดชอบอะไรกูจะพูดอะไรหน่วยงานที่รับผิดชอบถนนในเขตอุตสาหกรรมของเรานะครับทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมรุ่งอีกแล้วด้วยนะครับไป